<coughs> พอ สติตัวไหนวะอย่างเงี้ยพอพูดอยู่นี่ใช่ไหม ต้องกลับมาดูสติไอตัวกลับมาดูนั่นแหละคือสติ <laughs> แต่มันหามันไม่เห็นนะ แต่มันจะหาจิตนะ เพราะมันระลึกรู้ใช่ไหมมันถึงกลับมาได้ตัวสติมันเป็นตัวระลึกรู้เนี่ย มันถึงกลับไปกลับมาของมันแต่มันจะมาหาตัวเองไม่เห็นนะ อ๋อนอกจากมันจะเข้าใจอ่ะเอาเข้าใจแล้วมันจะรู้มันจะแยกออก ได้ว่าไอ้ตัวนี้คือ พระพุทธเจ้าเรียกว่าสติแต่เราเรียกว่า อะไรความคิด หรือวิญญาณก็ได้ที่เราเข้าใจกันง่ายๆไงเพราะถ้าพูดสติปุ๊บคนยังไม่รู้ไง เรายังไม่เข้าใจ
เหมือนพระอาจารย์บอกถ้าเรา เห็นแก้วเนี่ยแก้วมันก็เห็นแก้ว ถ้าสติเนี่ยสติมันก็เห็นสติ <laughs> มันก็รู้สติ
ใช่มันเป็นตัวเดียวกันหมดนะที่พระพุทธเจ้ากล่าวหลายๆชื่อมันเป็นอันเดียว มันมีมันเป็นแค่จิตหรือเป็นแค่สติก็ได้เป็นแค่สัมปชัญญะก็ได้อย่างเงี้ย
มันเป็นอันเดียวกับรู้สึกตัวป่ะคะอาจารย์
อะไรนะ
ก็สัมปชัญญะ
รู้สึกตัว
อันเดียวกัน
ใช่ไง
มันรู้สึกตัวมันก็มีความระลึกรู้ของมันอันนี้พวกเรารู้สึกตัวอยู่มันก็มีสติทุกที่อ่ะ ทุกที่ที่มันรู้อ่ะ
รู้ปรากฏเมื่อไหร่สติก็ปรากฏเมื่อนั้น
เพราะสองตัวเขาจะทำงานคู่กันนะไอ้รู้เนี่ยคือ ไอ้รู้นี่ก็คือ พูดง่ายๆว่า รู้มันอยู่รู้มันจะ นิ่งๆอยู่เนี้ย แต่ <coughs> พอสติ ปุ๊บมันก็จึงไปรู้แก้ว เพราะวิญญาณมันครอบไปหมดแล้ววิญญาณมันเหมือนแก้วเนี้ย วิญญาณเหมือนแก้วเนี้ย มันแล้วมันเนี่ยวิญญาณตัวนี้ถ้ามันไม่ได้ลึกรู้อย่างเงี้ยมันไม่สติมันจะไม่เกิด สติคืออะไร ก็คือเหตุนั่นแหละเหตุก็ได้
ก็อยู่ในอริยสัจสี่เท่าที่เขาเลยที่เขาทุกอย่างมันสมังคีกันอยู่ในนั้นแหละ
อันนี้เหมือนกับอันนี้ พูดง่ายๆว่าอันนี้ คือวิญญาณนะ คือวิญญาณ อันนี้เวทนา อันนี้สัญญาอันนี้สังขาร ไอ้วิญญาณเนี่ย มันจะครอบพวกนี้อยู่ใช่ไหม ครอบมันครอบแบบน้ำนิ่งอะ น้ำนิ่ง พอลมมาใช่ไหม ลมหายใจมามันมา กับเพื่อมปุ๊บเนี่ย มัน เกิดไป เจ็บปั๊บเนี่ย ไอ้เจ็บเนี่ย มันโดนมันอยู่ในวิญญาณอยู่แล้วไง สติก็เลยระลึกรู้ปั๊บว่ามันเจ็บ มันเกิดจากไหน มันเกิดจากนี่นะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเครื่องประกอบเนี่ยเครื่องประกอบของจิต ที่จะทำให้จิต เกิดตรงนี้ได้เกิดเวทนาได้ เวทนาก็ยิ่งจะโผล่มา มันอาศัยอะไรอาศัยเหตุนะมันจะโผล่มา ถ้ามันไม่มีเหตุไอ้ตัวนี้จะไม่โผล่นะ เวทนาจะไม่โผล่มันจะมีเหตุให้คิดจะโผล่ขึ้นมาไง พอคิดดับ มันมีเหตุให้เกิดสัญญาสัญญาก็จะโผล่มา
มันต้องมีเหตุ
ไอ้พวกนี้ยังว่างอยู่นะ ว่างอยู่ ในความคิดก็ว่างอยู่ไอ้เวทนาก็ว่าง แต่มันจะเด่นตัวไหนตัวสัญญาเนี่ย แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นประธาน เป็นประธาน แล้วมันพอมันโผล่มาปุ๊บ มันก็ดับลงไปเหมือนเดิม โผล่มาปุ๊บก็ดับไปเหมือนเดิมโผล่มาตรงนี้ปุ๊บมันก็ดับไปเหมือนเดิมโผล่มานี้ปุ๊บก็ดับไปมันก็จะทำงานอยู่แค่นี้ ไอ้สติเนี่ยมันจะเกิดกับพวกนี้เลยนะ เนี่ย จิตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะจิตมันคุมอยู่แล้ว สติมันจะเกิดคู่พวกเนี้ย เมื่อมันเข้าใจทำนะมันจะวางอะไรก่อน มันจะวางสัญญา มันจะวางเวทนาก่อน สติไม่ได้ คืออย่างนี้นะไม่ใช่ว่าวางเวทนาสติมันจะไม่ประกอบเวทนาใช่ไหม สติที่เกิดกับพวกเนี้ย มันจะวางเวทนาไปก่อน อันนี้ถ้าวางเวทนาได้มันเป็นระดับขั้นอริยะแล้วนะ พูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นโสดาบัน เนี่ยเป็นโสดาบันมันจะทิ้งตัวเนี้ย
ทิ้งเวทนา
สกิทามันจะทิ้งมันสัญญา มันจะเหลืออยู่ สติจะเหลืออยู่กับเนี่ยอยู่กับสังขารความคิด อ่า พอมันเป็นอนาคามีมันจะทิ้งอันเนี้ยสติก็จะทิ้งไอ้ ความคิดเนี่ย เดี๋ยวทิ้งความคิดปุ๊บ มันก็จะมาอยู่กับวิญญาณแค่นั้นสติตรงนี้เป็นพระอรหันต์นะ สติจะเหลือจากคู่กับวิญญาณ เนี่ย แต่พวกนี้ไม่ได้หายไปนะ แต่มันจะไม่เข้ามายึดพวกเนี้ยสามตัวเนี้ย
ไม่มีบทบาทเท่าไหร่นะ
คือมันทิ้งอันเนี้ยมันก็มันไม่ได้ยึดแล้ว สติมันจะไม่ยึด
ความคิด
เวทนาก็ไม่ยึดสัญญาก็ไม่ยึด
คือจิตเนี่ย พอมันเข้าใจแล้วเนี่ย มันรู้แล้วว่าความคิดเนี่ยคิดอะไรมันไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่สนใจแล้วต่อให้คิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ค่าอะไร ไม่ได้กังวลมันหมดกังวลน่ะ พอได้ไหมคะ
ได้ เนี่ยมันเนี่ย
แล้วก็
ไอ้วิญญาณเนี่ยมันจะอยู่กับสติอย่างเดียวมันจะเกิดดับพร้อมกันเหมือนเขาเรียกว่าสักแต่ว่ารู้อ่ะ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรส ตอนแรกมันจะอยู่ครบเลยสี่ตัวสติ จะครบเลยสี่ตัว มันจะค่อยๆเมื่อเราเข้าใจทำมันจะค่อยๆถอดออกไป ค่อยๆถอดพวกนี้ออกไป
ออกไปโดยไม่รู้ตัว
ถอดไป
มีสติระลึกรู้แล้วมันถึงถอดว่ะ
ใช่ มันถอดของมันเอง ตัวที่เกิดแต่ ญาณเนี่ยญาณปัญญาเนี่ยมันจะเป็นตัวสตินี่ สติสัมปชัญญะตรงนี้แหละ จิตไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะ จิตไม่ได้รู้เรื่องอะไร จิตไม่ได้รู้เรื่องจิตมันนิ่งอยู่มันเป็นน้ำทะเลอยู่ ไอ้น้ำทะเลมันจะ มีสีเขียวนะสีเขียวก็คือสตินั่นแหละ ไอ้สีเขียวเนี่ยไอ้จิตมันเป็นน้ำของมันอยู่นะมันไม่รู้เรื่องแต่ไอ้สีเขียวเนี่ยมันเป็นตัวสติ อันนี้เป็นพวกขอนไม้พวกฟองพวกอะไรเนี่ยแหละ เป็นพวกคลื่นเนี่ย
ไอ้สัญญาเนี่ยพอเราเข้าใจทำแล้วเนี่ยเราก็เลยจะไม่ค่อย จะไปกังวลกับเรื่องอดีตอะ สังเกตเราอะสังเกตพอเราเข้าใจทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยกังวล
มันไม่ใช่ว่ามันหายไปนะมันมีครบแต่สติมันจะไม่ให้ความสนใจพวกเนี้ย
เราไม่ให้ค่า
ใช่สติมันไม่ให้ค่าก็คือมันเลยว่างจากความหมายแห่งความปรุงแต่ง มันปรุงแต่งอยู่มันก็เลยว่างจากความหมายแห่งความจำได้หมายรู้แต่มันจำอยู่มันว่างจาก ความดีใจไม่พอใจเฉยๆแต่มันมีอยู่แต่มันจะจิตมันจะไม่ให้สติมันจะไม่ให้ค่า เมื่อสติไม่ให้ค่าความหมายอ่ะมันก็ ไม่ได้มีอะไรมันก็เลยสักแต่ว่าเก็บสักแต่ว่าคิดสักแต่ว่าจำเฉย
ไอ้ตรงเวทนาเนี่ยพระอาจารย์มันเหมือนกับว่า จากเราเคยชอบนั่นชอบนี่ชอบอะไรไปหมดเลยเนี่ยตอนหลังเราก็จะค่อยๆแบบรู้สึกไม่ได้ตื่นเต้น
ไม่ได้ตื่นเต้นมันเหมือนกับว่ามันระลึกรู้อยู่กับ จิตอย่างเดียวแค่นั้นเองจิตที่มันนิ่งอยู่สติมันก็เลยไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ฟุ้งซ่านไม่เอาพวกนี้มาใช้อีกแล้วเนี่ย ไม่เอาเวทนามาใช้อีก แต่เวทนามันเกิดของมันอยู่นะมันไม่ได้หายไปไหนนะอันนี้ก็เหมือนกัน มันเดิมแต่สติความระลึกรู้มันจะไม่ให้ค่าความสนใจความหมาย ไอ้ที่มันให้ค่าความหมายก็สติสตินี่แหละเป็นเครื่องที่ทำให้เราหลงอยู่ เข้าใจไหม จิตไม่ได้เป็นเครื่องหลงนะจิตมันเป็น พูดง่ายๆว่าจิตมันเป็นพื้นเฉยๆ
รองรับทุกอย่าง
มันเพราะทุกอย่างเกิดจากจิตนะ ถ้าไม่มีจิตพวกนี้เกิดไม่ได้สติก็เกิดไม่
เกิดที่จิต ถ้าไม่มีจิตเนี่ยเหมือนกับโต๊ะอันเนี้ยถ้าไม่นี่คือจิตโต๊ะคือจิตถ้าไม่มีโต๊ะเนี่ยไอ้นี่มันวางไม่ได้
มันเกิดไม่ได้ไง
มันเกิดไม่ได้มันจะตั้งอยู่ตรงนี้ไม่ได้
เนี่ยเราสมมุติขึ้นมานะ อาจารย์สมมุติขึ้นมาให้ดูนะ
ดังนั้นไอ้พวกเนี้ยเหมือนเปรียบเหมือนคลื่น ที่เต็มทะเลไปหมดเลยแต่ว่าคลื่นมันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วก็คลื่นมันก็หายไปคลื่นนั้นก็เกิดขึ้นมามันก็เลย
เนี่ย
มันก็คือจิตสังขารที่มันเคลื่อนอยู่ตลอด
เวลาเราฟังอยู่ใช่ไหมมันก็เกิดแต่สัญญาเกิดแต่สัญญาจำใช่ไหมจำทางเสียงแต่เวทนามันไม่เกิด ความคิดมันไม่เกิด มันจะเกิดอยู่ที่สัญญาตัวเดียวสติมันก็รู้ในเสียงนั้นแหละ แต่เสียงนั้นแหละมันจะไปตัดสินว่า ดีหรือชั่วหรืออะไรเนี่ย ไอ้ตัวสติเนี่ย มันจะไประลึกรู้ระลึกชอบของมันว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเนี่ยเราก็เลยหลงสติตรงเนี้ย เราจึงปล่อยวางไม่ได้ไง เมื่อถ้าสติมันไม่จับนะมันก็จะไปปล่อยวางทั้งหมดเลย
ดังนั้นเนี่ยไอ้สติเนี่ยเป็นตัวเหตุที่ทำให้เกิดทำคู่ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้
ใช่ เพราะสติมันระลึกรู้ไงจิตมันไม่สามารถระลึกรู้ได้นะป้าดา ตัวระลึกรู้คือสติ นะ
มันทำหน้าที่รู้อยู่เฉย
คือมันประกอบกันไงจิตมันแค่เป็นพื้นรู้เฉยๆ
แต่สติระลึกรู้
ใช่ระลึกรู้
รู้ว่าดีรู้ว่าชั่วอย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือทำคู่ไง
นี่ก็คือรู้อย่างเดียว
ทำหน้าที่ให้พวกนี้ปรากฏเนี่ย
ถ้ามันไม่มี การระลึกรู้เหมือนเรานอนหลับไม่ฝันน่ะ เราไม่ฝันเลยนะ แต่จิตมันทำงานอยู่จิตมันเป็นพื้นมันจึงหายใจอยู่มันจึงพลิกเองอยู่กายแล้วมันก็กายมันก็ทำงานเลือดเลยมันก็ เย็นร้อนอ่อนแข็งที่กาย เขาเรียกว่ากายวิญญาณมันก็ยังเย็นยังร้อนอยู่มันยังทำงานอยู่แต่มันจะไม่ได้เกิดพวกนี้เลย
ดังนั้นการสั่งว่าเราต้องไปห้องน้ำนี่คือสติแล้วใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ นั่นแหละ วันเนี้ยพอสติมันดับใช่ไหม ตอนนั้นสติไม่มีไอ้พวกนี้ก็เลยไม่มีความหมายมันเลยไม่ฝัน จิตมันก็เลยไม่รู้เรื่องอะไร จิตมันก็
เหมือนทะเลที่สงบ
เป็นทะเลที่สงบอยู่ วันนี้พอสติพอมันตื่นเมื่อไหร่นะ นั่นแหละ มันจะรู้แล้ว กี่โมงกี่ยามเลย กี่ทุ่มก็ทำนู่นทำนี่สติมันระลึกรู้ของมันเองหมดเลย
ไอ้ตัวรู้ก็ไม่เกี่ยว
ฮะ
มันก็มาทำงานคนละอย่างกัน
มันทำงานคู่กัน
คู่กัน
ทำงานคู่กัน
ตัวรู้มันก็จะไปรู้นู่นรู้นี่
ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันรู้เงียบๆมันรู้ไม่พูด มันรู้ไม่มีอะไรใช่ไหม แต่เมื่อมันมีสติมันจะมีระลึกได้ มันถึงจะมีเราเกิดขึ้นแต่ตอนที่เราหลับไม่ฝันน่ะจิตมันรู้อยู่นะรู้เงียบๆไม่ได้ระลึกรู้อะไรเลย
ถ้าเปรียบแล้วโยมดามันเหมือนเรามีวิทยุอยู่เครื่องเราเสียบไฟเอาไว้ ใช่ไหมมีไฟอยู่ในเครื่องวิทยุก็คือจิต เวลาเราเปิดโป๊ะนั่นสติมา
ดีดีเห็นภาพเยอะดีนั่นแหละ
เขาไม่
นั่นแหละตัวสติมันเราเปิด เหมือนโยมเปียกอ่ะมันจะ แล้วเสียไฟไว้น่ะจิตมันทำงานมันไม่รู้เรื่อง
ของมันก็นิ่งของมันนะ
จิตเหมือนปลั๊กไฟที่มันเสียบไว้
มันมีไฟอยู่ในเครื่องอะไร
ไฟมันรอเลยแหละเปิดเมื่อไหร่ก็เสียงมา
นั่นแหละ วันนี้ตัวสติเนี่ยนะมันเป็นตัวตัดสินน่ะตัวที่จะเข้าไปเห็นว่าดีไม่ดีถูกไม่ถูก เนี่ยปัญญามันเกิดที่สติเลยนะ ไม่ได้เกิดที่จิตนะ แต่จิตมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่สติมันรู้หมดมันจะอ่านข่าวไปของมันรู้จะร้องเพลงของมัน สติสัมปชัญญะมันเกิดพร้อมกันเลย มันอยู่ที่เดียวกัน
เข้าใจแล้วนะทำไมเขาให้ไปฝึกสติแล้วนี่เขาไม่รู้เลยว่าสติเนี่ยมันเป็นตัวที่มันต้องมีอยู่แล้ว
ต้องมี ทำงานที่มีสติอย่างนี้นะ
แค่ไม่รู้เอง
ความมาขันติพวกธรรมพวกเนี้ยพวกธรรมที่เป็นเทวดามันจะเกิดที่หลังพวกเนี้ย ขันติความอดทนมันจะเกิดที่หลังหลังจากที่เราตื่นขึ้นมามีสติแล้วสติมันจะมากับขันธ์ห้าเลยอันดับแรกเลยแต่พวกธรรมมันยังไม่เกิดกับเรา เราจนถั่วเราจะอ๋อตัวนี้คือขันตินะเราอดทนอดกลั้นต่อ สิ่งรอบข้างอย่างเงี้ย อดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มันไม่ดี เงี้ยเนี่ยเราก็จะเข้าใจขันติแบบเนี้ยเราเห็นบ่อยๆอ๋อตัวนี้คือมันอดทนไว้เวลาเราอดทนเหมือนเราเก็บแล้วเราอดเนี่ยเราจะเห็นเลยขันติมันคือแบบเนี้ยขันติตรงนี้มันจะใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ มันจะอาจจะมาใช้ได้ทางเสียงอย่างเงี้ยอย่าโกรธมันอย่างเงี้ย
ก็เหมือนอย่างเงี้ยนะ
มันจะอดทนไว้อดทนไว้อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นมันจะเป็นตัวธรรมขึ้นมา แล้ววันเนี้ยธรรมที่เป็นเทวดาก็คือ สติมันรู้ว่านี่คือบาปมันไม่ทำไง มันจะทำบุญ เนี่ยธรรมที่เป็นเทวดา ละอายกลัวกับบาป เนี่ยใครไปเห็นก็สตินั่นแหละไปเห็น สติที่มัน ไม่หลง ไม่หลง ไม่หลงในทางมันก็เลยเป็นปัญญาปัญญาในสติสติคือปัญญา เพราะสองมันคู่กันเนี่ยสองตัวนะ
ค่ะ
ถ้าเราเนี่ยสติปกตินะถ้าเราไม่ได้เรียนธรรมสติธรรมดายังไม่มีปัญญา ในทางธรรมไง มันตั้งแต่สติกับปัญญามันยังเกิดคู่เกิดด้วยกัน เข้าใจไหม
เหมือนที่อาชิตะสติปัญญานามรูป
สติ สติมาสติมาปัญญาเกิดเนี่ย <laughs> เขาจะเกิดคู่กัน ปัญญาไม่ได้เกิดที่จิตนะเกิดที่สติ
สติ
เข้าใจไหม
และสัมปชัญญะ
สัมปชัญญะก็อยู่ในสตินั่นแหละ
และสติ
อยู่ในสตินั่นแหละ มันสองทำสองตัวจะมาคู่กัน
มา
ก็คือสัมปชัญญะคือ รู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตัวทั่วพร้อมนี่คือ มันทำอะไรมันก็มันรู้ของมันอยู่แล้วรู้มันรู้แบบจิตเงียบๆนั่นแหละ แต่มันไม่ได้รู้อะไรแต่ไอ้ที่รู้ก็คือสติ เมื่อมันจับแก้วมันก็เนี่ยเขาเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อมสติมันก็ระลึกรู้ แล้วรู้อะไรระลึกรู้ว่าอุ่นๆหรือแข็งๆหรือร้อนๆหรือเย็นๆหรืออร่อยอย่างเงี้ย
รู้
ระลึกรู้
พระอาจารย์อย่างคำว่ารู้ทั่วพร้อมกับรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยต่างกันไหมหรือ
รู้
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันแค่ตัดคนละคำมาใช้ใส่เฉย
รู้ตัวทั่ว
มันไม่ใช่จับนี่จะมารู้หมดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็รู้แค่ที่จับ
ไม่ได้ มันรู้แค่ที่จับถ้ามารู้หมดอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะวางแล้ว มันจะวางรู้แล้ว
วางรู้เฉพาะตรงนั้น
มันจะวางใช่มันจะวางจิตตรงนั้นตรงนี้แล้วมันก็จะมา เพ่งดูทั่วพร้อมเนี่ยอันนี้มันผิดไอ้พวกนี้ไม่เข้าใจ
รู้ทีละอย่าง
มันรู้จิตมันรู้ได้ทีละอย่าง จิตมันจะเกิดทีละอย่างตามนี้
ถ้ารู้ทั่วพร้อมก็คือไม่ได้รู้เฉพาะ
ไม่ มันก็รู้ของมันตรงเนี้ยแต่ตรงนี้มันก็ไม่ได้รู้แล้ว
มันก็เฉพาะตรงนี้
ใช่คือรู้ตัวความคือรู้ตรงไหนก็คือจบตรงนั้นน่ะนี่เขา
รู้ตรงนั้นจบตรงนั้น
รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย สติมันจะรู้เองปวดเยี่ยวปวดขี้ปวด
สติมันพาไป
มันสติมันพาไปทั้งนั้นน่ะถ้าไม่มีสติมันจะเดินชนเนี่ย
สติก็เป็นขันธ์ห้าใช่ไหมคะอาจารย์
จะเดินเซ ฮะ
สติก็ขันธ์ห้า
สติไม่ได้ขันธ์ห้านะ
สติไม่ใช่ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไง
สติอยู่ในสังขารไงคะ
มันอยู่ในจิตตสังขาร
ก็ขันธ์ห้า
พระพุทธองค์จะแยกออกไปไงเหมือนกับตาหูจมูกพระองค์ก็แยกไปอีกที แต่ถ้าเรียกรวมๆมันจะเรียกว่าจิตตสังขารนะ คือมันจะครบหมดนะถ้าจิตตสังขารจะครบหมด โดยสังขารขันธ์
แบบไปงานเลี้ยงอะนะ พอเลิกงานเลี้ยง
คืออย่างเงี้ยจะบอกว่ามันเป็นขันธ์ห้าไม่ได้เพราะว่ามันสติมันจะอยู่แค่เนี้ย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ที่สาม
สติมันจะเกาะสี่ตัว แต่ท่านไม่ได้บอกว่าสติมันมาเกาะที่รูปนะ นี่
ดังนั้นสติเป็นจิตนะคะ
จะบอกว่าจิตก็ได้นะถ้าเราพูด
ปัญญาล่ะคะ
เหมือนกัน เพราะมันก็เกิดที่สติ แล้วจะบอกว่ามันเป็นจิตก็ได้พวกนี้
แต่ยังไงไอ้พวกนี้ทั้งสติทั้งปัญญาต้องเกิดที่จิต
ไม่ใช่
เพราะจิตนี่มันรองรับหมด
เป็นศูนย์กลาง
จิตมันรองรับหมดไง
พูดง่ายๆว่าไอ้พวกเนี้ย มันไม่ได้ มันเป็นนามธรรมน่ะ เราจะบอกว่ามันอยู่ขันธ์ห้าก็ไม่ผิดนะ จะบอกว่ามันอยู่จิตแต่สังขารก็ไม่ผิดเพราะมันเกิดขึ้นมามันก็รู้เลย เราจะไปยึดมันว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้แต่เราสามารถปล่อยวางมันได้แล้วนะคือถูกต้องนะ
จะไปชี้ไม่ได้ชี้เฉพาะว่ามันคือไอ้นั่นไอ้นี่เท่ากับไปยึดละ ไปตัดสินละ
เราเอาเราอุปมาให้มันเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันเอามา ให้เราเข้าใจได้ให้เราปล่อยวางได้ก็โอเคคือธรรมะมันโอเคเข้าใจไหมธรรมะพระพุทธเจ้าธรรมะปล่อยวางนะป้าดาไม่ใช่ธรรมะจำเด้ ธรรมะพระองค์สอนให้เราปล่อยวางทั้งหมดเลย
การจำก็คือการยึดละ ปรุงก็คือมันต้องยึดละ ถ้าไม่ยึดมันก็ไม่ปรุง
ใช่ ใช่สอนให้เราเข้าใจแล้วปล่อยวางในสิ่งที่มันเข้าใจอ่ะ เนี่ยมันถึงจะหมด ความยึดมั่นถือมั่น
ปล่อยวางในสิ่งที่เข้าใจ เข้าใจแล้วก็ยึดไม่ได้
เข้าใจแล้วรู้แล้วก็วางซะ
เพราะงั้นก็มันก็จะเป็นธรรมจำ <laughs> ธรรมจำ ธรรมจำก็
จำคือยึด
เอา โสดาบันแล้วนี่หว่า
พบเกิดละนึกเมื่อไหร่
ทำบุญ ไปทำบุญ100 ครั้งเอามาเรื่องโสดาบันแล้ว
ยึดละ
เห็นไหม
มันก็เหมือนอะไรนะเหมือนเราซ่อมรถอะ พอซ่อมเสร็จแล้วเราจะไปซ่อมอีกทำไมอ่ะ มันติดแล้วเครื่องมันติดแล้วอย่างเงี้ยคงเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปจำมันแล้ว ก็ซ่อมมัน
เราว่าเราไม่สามารถที่จะรู้เหมือนพระพุทธเจ้าได้ แต่เรารู้แล้วปล่อยวางได้ตามท่านเนี่ยคือถูกต้องไม่หลงทาง